โอเค รู้สึกว่าจะมีคนหรือเปล่าให้มีเว้ย โอ้โห ไอสัตว์เจอกูเตะแน่ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยดาวขึ้นว่ะขอให้ได้ความสุขครั้งนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านใน นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม GTA V นะครับ หรือ GTA 5 นั่นเองนะฮะ วันนี้ก็จะมา รีวิวรถอะไรวะ เชฟนะครับ เป็น 2008 นะครับ เชฟตาหวานนะ ไม่รู้ว่าตาหวานยังไงนะเขาเรียกว่าเชฟตาหวาน เฮ้ย ไอสัตว์ <laughs> ยิงแม่งเอ้ย เฮ้ยแม่งกินดาวอีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะเราสามารถลดดาวได้แบบรัวๆนะครับ รู้สึกว่าทางฝั่งนั้น <laughs> ทางฝั่งนี้มันจะมีอะไรที่น่าพิศวาสด้วย What the fuck เฮ้ยเอาขาออก รู้สึกว่าจะหื่นกามขึ้นทุกวัน เฮ้ยมีหมาด้วยป่ะ เฮ้ยไม่อยากทำหมาเลยนี่ เหี้ยไม่ใช่ฝากไข่ เฮ้ย เฮ้ยนี่มันทำอะไรวะ เฮ้ยตัวเอฟมันทำอะไรวะ ถีบเหรอขอถีบเหอะโอ้ย หมา หมา ไอ้สัตว์ มึงตายไปอีเอ้ยอี อะไรเนี่ย โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นเกม GTA V นะจะพูดซ้ำทำไม เฮ้ย มีอีกตัววะ เฮ้ย มึงพันเดียวกันมั้ยเนี่ยไอ้สัตว์เฮ้ยยิงจมูกตาย ไม่มีอีกเลยไม่มีอีกเลยโอเค ก็วันนี้มารีวิวเชฟนะครับ เป็นป้ายทะเบียน 46EEK 572 นะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมารีวิวเชฟตาหวานนะครับ ตัว 2008 นะครับ รู้สึกว่าจะมีติดสติกเกอร์ Pro Speed อยู่นะครับ ก็เป็นน่ารู้สึกข้างในจะเป็นเบาะอะไรวะ อ่านไม่รู้เรื่อง โอเค วันนี้ก็มาดูภายในนะครับว่า ก็เหมือน เนียนๆนะครับ ก็เนียนๆอยู่นะโอเคก็เหมือนเกมนะครับ ก็ รู้สึกว่าต้องปิดเพลงก่อน รู้สึกว่าไม่อะไรใช้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปอู่นะครับ เดี๋ยวก็ต้อง mark จุดแผนที่ไว้ก่อน แล้วเราก็ เนี่ยโอ๊ยเอซ่า โอเค เราจะลองขี่แบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งดูนะครับว่าจะเป็นยังไง รู้สึกว่าเราต้อง โอ๊ย <laughs> ไม่น่าปรับมุมมองเล่นเลยกู รู้สึกว่าผมได้ทำการนั้นไว้ว่ะ โมเครื่องไว้นะ ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป ขับรถกันดูนะครับ ปูเปิด วันนี้เราจะมาแต่งกันสีอะไรนะ รู้สึกว่าเชฟมันจะต้องเป็นสี อะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยว สีขาวแม่งเลยนะ สีขาวไม่ได้แต่งนานแล้ว โอเค เป็นเทียนจิ้นนะครับ แต่งแบบรวดเร็ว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 ซาร์รัสเซียเนี่ยก็ วันนี้เราไม่แต่ง โอเค เราจะไปที่ไฟนะ เป็นไฟซีนอนนะ ไฟใต้ท้อง เฮ้ยไม่ต้องใส่หรอก โอเค เราจะไปที่ นี้ป้ายทะเบียนสี จะเอาสีดำใช่ไหมป้ายทะเบียนก็ อันนี้กันนะแล้วก็เป็น มาเรื่องที่มาเรื่องของสีนะครับเดี๋ยว ลองดูนะครับ สีขาวนั่นเลย สีขาวดูก่อนนะครับสีขาวมันเป็นยังไงนะ วิสีขาวเหรอสีขาวก็เท่นะ รู้สึกว่าสีขาวก็ได้แป๊บนึงดูก่อนโอเคมันจะมีสีเหลืองออกส้มอันนี้เดี๋ยวเราสีเหลืองนี้กันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราใส่รูปด้วยโอเคมาที่อันนี้นะครับเป็นการโหลดรถนะครับวันนี้ก็เป็นเกียร์แต่งหรือเปล่าแล้วก็เป็นเทอร์โบนะครับแล้วก็ เรามาเรื่องของแม็กนะครับเราจะเปลี่ยนแม็กนะครับเพราะว่าแม็กสีไม่เท่ ไม่หล่อนั่นเองนะก็แม็กนี้นะครับแล้วก็เป็นสีทองทองไหนกันนะ โอเคจะได้เข้ากับรถหน่อยโอเคสีทองไหนวะ ไอ้อันนี้มันสีส้มแล้วสัส สีทองนี่ครับก็รถสีทองแล้วก็มาที่ไอเรื่องของยางเนี่ยเป็น แมวยางแต่งนะรู้สึกว่ามันจะ ลายตานะ อันนี้คืออะไรวะ Brown to Green Orange เป็นแบ็คด้วยกัน โอเค เรามาที่ Windows นะครับคือหน้าต่างนะเราจะมืดๆไปเลยโอเค เราก็ออกมานะครับจาก อู่ของใครก็ไม่รู้นะที่เรามาแต่งรถกันประจำนะครับ ซึ่งแม่งหน้าตาเหมือนเดิมทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็ จะไปลองรถกันนะครับเพราะว่าซึ่งผมได้ อะไรนะ ผมได้ทำการปรับ อันนี้เป็น13นะครับ ได้ทำการโมเครื่องนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปลองรถกันดีกว่า อาจจะเกมหลุดก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอ้เดี๋ยวเราไปขี่รถกันนะครับ เดี๋ยวเราต้อง โมดิฟายรถกันเดี๋ยวหนึ่งชนต้นไม้ไม่พังเลยเฮ้ย <laughs> ไอสัตว์ลงรถเลยโอเคเดี๋ยวเราต้อง <laughs> นี่ลืมไปเราผมปรับเป็นถอยหลังเยอะเกินเนอะซึ่งโมเครื่องนี่ไงหล่อไหมล่ะนะครับก็ เดี๋ยวหนึ่งนะเปลี่ยนปืนดีกว่านะปืนนี้มันมีกล้องอ่ะปืนพกด้วยโอเควันนี้ก็จะมา นี่ครับ วันนี้ก็จะมาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย นี้ก็จะ มาขี่ขับรถคันนี้นะฮะรู้สึกว่าจะเป็น Mac TE นะก็ เครื่องแต่งนะดูจากนี้ก็เครื่องแต่งนะประตูปีกนกนะครับซึ่งไม่มีเครื่องเสียงหาอะไรเลย รู้สึกว่าตรงนี้จะมีพวกเหล็กบาร์อะไรต่างๆนะ จะมี <laughs> โลมาตรงนี้ด้วยนะรู้สึกมันจะจำแม็กไปกับต้นตาลนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องไปดูภายในกันนะครับ ภายในก็ประมาณเหมือนเดิมมันไม่มีอะไรมากเลยโอเค <laughs> รู้สึกว่าภายทักต่างมันจะอะไรนิดหน่อยเกิดการช้ำนะครับเดี๋ยวเรา ไปลองรถกันดีกว่านะ รถไม่ควบคุมไม่ได้ตะกี้เดี๋ยวปรับเป็นมองนี้ดีกว่า เฮ้ยเกมจะเด้งไหมเนี่ยไม่รู้นะครับเกมเด้งก็ซวยไปนะ โอ้น <laughs> โอเคเดี๋ยวเรา mark จุดไปที่เราจะไปแข่งรถนะครับ นะ โอเค ขี่รถไปเลยนะฮะไม่ต้อง น่ารู้เลยนะไหนเกิน300แน่นอน <laughs> สำหรับการโมเครื่องอย่างนี้ โอเคเราต้องไปเบรกนะครับไม่ให้เกมหลุดนั่นเอง โอเคผมมาแข่งครับ เฮ้ย ไอ้สัตว์อะไรวะ ยังไม่ได้ชนเลยเนี่ยไอ้บ้า <laughs> โอ้ยจะมาแข่งรถ ใครสัตว์ โหอะไรวะ ไอ้สัตว์ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรา มาขึ้นรถกันก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาอีกรอบนะครับ <laughs> มันขึ้นปีนเขากันดีกว่า รู้สึกว่าเชฟเราต้องปีนเขานะครับ ตรงนี้มันคือเมืองใช่ไหมเนี่ย ทำไมไม่มีคนเลยอะ ต้องดูคนนะเราจะมายิงคนเล่นกันดีกว่านะ ไอ้เธอคนหายไปได้บดอะ มีแต่รถนะ โอ้ยรถเยอะจัง ทำไมไม่มีคนเลยอะ เมืองร้างวะเนี่ยรถแม่งโคตรเยอะมาใส่คลาสสิกทั้งนั้นเลยนะครับดูดิมีแต่โอ้โหแต่ละบ้านนี่มันขึ้นได้กี่คนเนี่ยสี่ ไอ้บ้าขึ้นหลังรถดิขึ้นไม่ได้ รู้สึกว่าเราต้องยิง ฮัลโหลโยแมน เฮ้ยอยากติดกระเป๋างั้นเรื่องจัง ยิงหมดเลย โอเคต้องแต่งรถด้วยนะรู้สึกว่ารถแม่งจะพังมากไปกว่านี้ เฮ้ยทำไมไม่ยิงไง เอองั้นสิ สวมีคนตรงนู้นด้วยยิงดิยิง โหแต่ต้องยิงเองนะเนี่ย โหมึงยิงก็ซ้ำที่เรายิงไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะ fucking shoes มันคืออะไรวะ โอ้ยคันรู้สึกว่าบนเขาจะมีบ้านว่ะน่าจะมีคน แล้วตอนนี้รถก็คว่ำด้วย <laughs> โอ้ยอะไรมันคว่ำแล้วไอ้ไก่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนภูเขา มีนกด้วยนะครับตอนนี้ ทำไมตำรวจมันไปไหนหมดเนี่ย โอ้ยเสียวไข่ What the fuck โอเคเฮ้ยมีกระต่ายว่ะแต่ไม่มีเต่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไป ทางรัดไม่กันนะ ไฟล เฮ้ยทำไมมันสะบัดวะเฮ้ย โอเค รู้สึกว่าจะมีคนหรือเปล่าให้มีเว้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอไปก่อนโอ้ย ชีวิตชันมากครับทางภูเขา ขอติดเทอร์โบได้ไหมเนี่ยเฮ้ยมันชันนะเฮ้ย เฮ้ยมันชันอ่ะอันหนึ่งดิ เฮ้ยเบรก กูไปถอยหลังแม่งเลยรู้สึกว่าเกียร์ถอยหลังมันจะแรงกว่า โอเค เฮ้ย เบรกก่อนเบรกก่อนโอเค ต้องถอยหลังหันรถไปนะครับ แม่งเอ้ย กำลังจะชนเลยทีเนี้ย โอเคกำลังขึ้น อ๋อ อ๋ออยู่ไหนวะนู่นไง รู้สึกมันจะดีวะคนนั้นหนีวะ มันคิดโทรหาตำรวจใช่ไหม อ้อยยิงดิยิงดิโอ้โห เฮ้ยแกแม่งยอมกระโดดไปเว้ย โอเคเราจะมา ล่านักท่องเที่ยวกันแม่งคว่ำ ยิงให้หมดเลยลูกพี่ โอเคเดี๋ยวเราจะลงรถกันนะครับ ว่ามี2ดาวแล้วตำรวจหายไปไหนหมดวะ เฮ้ยนายตำรวจนายอยู่ไหนน่ะ เฮ้ยแม่งเอ้ยเห็นแต่หัวเมื่อกี้ ยิงไม่ทัน แม่งยุงก็เยอะสัตว์นะก็มีคนโอ้ยโยนไหม ถึงไหมน่ะ ไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเราจะสไนสองนะฮะสไน เอาสไนแบบรัวๆได้ไหม เอ้ยโอ้โหปิว อะไรมันจะแม่นขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาดูพวกผู้คน มีหรือเปล่าวะ คือว่าตรงเต็นท์นั้นหายไปหมดแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะ มีอะไรที่ ตำรวจหายไปไหนหมดวะเฮ้ย มึงเงียบขนาดนี้เลยเหรอวะ เวลาอยู่เด่นโอ้โห ไม่อยากให้ติดดาวมึงก็มาเนี่ยเลย แต่ทำไมมันไม่มาวะ เฮ้ยกำลังมาวะเฮ้ย แม่งกำลังกระพริบนะครับตอนนี้ เฮ้ยมันขึ้นมาปะวะ เฮ้ยมันขึ้นมาวะ ไม่รู้นะครับเดี๋ยว เราจะขึ้นรถกัน เอ้ยแม่งขึ้นมาเหรอเฮ้ย แม่งมันรู้เว้ย เร็วๆดิโอ้โห ชักช้าอยู่ได้ตำรวจมาแล้วเนี่ย โอเค เราจะตามไปตามไหล่เขาครับซึ่งผมก็จะไม่อะไรนะผมก็จะไม่เร่งเครื่องกันนะ ไอ้เหี้ย ผมจะไม่เร่งเครื่องนะครับ โอ้ย รู้สึกว่าผมจะปล่อยไปตามแรงของรถนะครับเฮ้ยขึ้นมาได้ โอเคเราจะข้ามสะพานไปนะครับ สะพานควายป่าวะ เดี๋ยวเราถ้าเจอคนเราก็จะยิงนะครับ ไม่เจอคนแล้วไม่ยิงแล้วแม่งชนแม่งเลยสัตว์ โอ้ยเอ้ยเด็กคนนึงวะแม่งวิ่งวิ่งวิ่งถอยหลังชน ได้ไหมเฮ้ย แม่งโทรหาตำรวจไอ้สัตว์ แป๊บนึงยิง โอ้โหโอ้โห เฮ้ยตรงนี้มันคือลำธารอะไรวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าด้วยอย่าด้วย พี่ตำรวจหายไปไหนหมดวะ ไอ้สัตว์แม่ง ไม่มีคนเลยอะเฮ้ยรู้สึกมีคนปะ เอ้ย ไอ้ตายเลยเหรอยังดิ <laughs> เฮ้ยรอตำรวจแต่เนี่ยคนเดียวเลยรอตำรวจอย่างเดียวแล้วเนี่ยตอนนี้ เคเราจะจับตรงจับจดจำตรงนี้ไว้เราจะมาฆ่าตำรวจทิ้งนะครับซึ่งเราจะไม่ทำรถเรา ทำไมปืนมันเงียบจังวะเพื่อน นั่นแหละ รู้สึกว่าจะเป็นตำรวจท้องถิ่นนะครับ ยิงขาแม่งเลยมึงไม่ตายก็รู้ว่าไง ยิงขาเอ้ย เอ้ยกลัวจะตายนะ อ่ะ มาครับตำรวจมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ รู้สึกว่าจะมี iPhone 7 หรือเปล่าวะมึงไม่ได้ลงมอดไอ้สัสหรือเปล่าวะ ใช่ไหม ยังไม่ได้ลงมอดเว้ย โอ้ยแหลกไอ้สัสแหลกแล้ววะ ปาระเบิดแหลกเหรอวะโอ้โห เราเปลี่ยนปืนดีกว่า โอ้ยมี AK เราใช้ AK นะครับ โหยมึงมาจากไหนเนี่ย ไอ้บ้าไอ้เหี้ยแล้วก็แหลกด้วยนะตอนนี้ ยิงซ้ำยิงซ้ำ โอ้โหแหลกครับเกิดอาการกระตุกขึ้นมาเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าทำไม เดี๋ยวเราจะมาเล่นสไนกันนะครับ เฮ้ยทำไมเป็นช้ามันแหลกวะ แป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ แม่งสไนนี่แหละ สูบไม่เงี้ย เอ้ย headshot เดี๋ยวเราจะมาเล่นสไนกันโอ้ยเหี้ยมือไหนเนี่ย โอ้โหบึกยังไม่ได้ยิงเลยนะเนี่ย เห็นเงาเห็นเงาเห็นเงา เฮ้ยมีสไน มีคนซุ่มเดี๋ยวเราต้องยิงคนขับเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยมันสไนมันไม่ต้องชักนี่หว่า เอ้ยทำไมไม่โดนวะเอ้ยโดนแล้วเอ้ยทำไมไม่ตายไม่ตายเหรอ เฮ้ยยังมีคนโอ้โห headshot ไป เดี๋ยวเราจะเกียร์เกอร์แล้วก็ลงกันตรงนี้เลย รู้สึกว่ามันขี่เหรอวะเหี้ยขี่เหรอวะ เฮ้ยมันขี่เหรอวะ <laughs> ไอ้ยี่กูขี่กูไม่ขี่แล้วไอ้สัตว์ โอ้ยมึงระเบิดแน่ บริการน่าจะตายหมดเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยคนไอ้สัตว์หัว แม่งเอ้ย โอ้ย มึงก็มาตามกูนะ เฮ้ย มือชาเลย เอารถหายเฮ้ยรถกูหายไปไหน ไอ้สัตว์ รถหาย เอาจริงดิตำรวจมึงเอารถกูไปไหนเนี่ย เฮ้ย ตำรวจ รถผมอะ ไอ้ รถกูหายไปไหนเนี่ย โอเคครับก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับรู้สึกว่ารถเราหายไปแล้วนะครับก็ ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับรู้สึกว่าเหมือนจะเกิดการผิดพลาดนะครับจะแข่งรถแม่ง เสือกแม่งมันวิ่งหนีผมอีกนะครับก็โอเคบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมบาย